ครั้งแรกที่คุณจะได้ชมคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของเขาและเธอ
ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เทปบันทึกภาพกรุงศรี Presents Mr.Nat and Ms.Zani
ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า
ร่วมฉลองปีใหม่กับสุดยอดคอนเสิร์ตแห่งปี
When darkness falls แต่เราก็หากันจนเจอ
Baby, now I need to hold your time.
หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ชีวิตเกสมันก็มีแค่นี้แหละ
ไม่เอาแต่เกรงใจไม่ได้เอาเกรงใจ I'm a survivor, I'm gonna make it. Let's get loud, let's get loud. Outside, inside out.
วันเสาร์ที่ 1 มกราคมนี้ 3 ทุ่มตรงทาง AF Channel TrueVision 65 ห้ามพลาด